สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ลูกชายนอน เมื่อวานนี้หนีหนีปะ ตอนนี้ก็คืออยู่กับลูกพี่น้องลูกชายนอนอยู่เทิงเฮือนเพราะว่าบ่ได้ถ่ายเทิงเฮือนเนาะย้านเพิ่นตื่น ตื่นแล้วก็โอ้ยเฮ็ดหยังบ่ได้เลยแหล้วนี่ <laughs> ตื่นแล้วก็แล้วถ่ายคลิปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ผู้ดึงไปหาย่างลิ้น <laughs> มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องรถ อีซูซุที่หลานสาวซื้อมื้อวานนี้เนาะพี่น้อง เป็นรถอีซูซุมือสองเด้อพี่น้องบ่แม่นมือหนึ่งจักมือสองมือสามเลยเนาะเฮาก็บ่จักคือกันหั้นแหละมันก็สิผ่านหลายๆมือแหละหั้นแหละอ่ากับปีสองพันเอ่อปีสิบสองเนาะพี่น้อง ปีสองพันสิบสองโอ้หลายปีเติบเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ปีสองพันสิบสองมันเป็นรถเอ่อมือสองรถรุ่นเก่าพี่น้อง ค่ะแต่ประเภทเรื่องรถนี่สาวแมงปอนี่จะบ่ฮู้รายละเอียดคักเด้อพี่น้องบ่ได้ฮู้ลึกเรื่องของรถเนาะอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าสาวบ่สาวแมงปอบ่ฮู้บ่เคยใช้นำหมู่หั้นนะ <laughs> บ่เคยใช้เนาะบ่ฮู้เรื่องรถนี่ <laughs> บ่จักเนาะยังบ่เคยขี่ว่าซั่นเสีย <laughs> ก็เห็นหมู่ได้ก็ดีใจเนาะพี่น้องก็ดีใจนำลูกหลานก็บ่ว่าสิเห็นได้แล้วอื้อ <laughs> บ่ดอกพี่น้องก็ดีใจเนาะก็ดีใจนำเขา เสียงน้องรถ <laughs> ลูกหลานได้เฮาก็ดีใจเนาะพี่น้องผู้เป็นน้าสาวก็คือบางคอมเมนต์เพิ่นมาคอมเมนต์เว้าใส่อ่าภาษาอิหยังรถคันเดียวหั้นนะที่สาวแมงปอเข้าไปอ่าน อ่านเบิดทุกคอมเมนต์หั้นแหละพี่น้องแล้วก็ถ้ายังบ่ได้ตอบไผก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายเนาะแต่ว่าสาวแมงปอก็พยายามตอบทุกคนอยู่พี่น้อง อ่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าภาษารถอันรถคันเดียวอันต้องแบบว่า ดีใจกันทั้งหมู่บ้านว่าตื่นเต้นอีหยังแม่นเนาะพี่น้องแบบว่า คนมันบ่เคยได้ก็ดีใจเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง คนบ่เคยได้ คนบ่เคยมีว่าซั่นเสียเนาะเจ้าผู้เคยมีเจ้าก็เป็นเรื่องธรรมดา เจ้าเคยใช้เนาะเจ้าคนมีอยู่แล้วเด้สำหรับคนที่เขาบ่เคยมีนี่ เขาดีใจเขาตื่นเต้นได้ข้อยผู้หนึ่งเพราะว่าเราบ่เคยได้เด้ป๊าดร้อยวันพันปีจนเฒ่าจนหัวงอก คนบ่เคยได้ว่าซั่นเสียตั้งแต่น้อยจนใหญ่จนเฒ่าอ่ะบ่เคยได้พี่น้องก็ดีใจเป็นธรรมดาเนาะสิว่าดีใจเบิดหมู่เบิดหมู่บ้านบ่เอาเขาก็มาแสดงความดีใจนำที่เราได้รถเนาะเพราะว่าเราก็หาเขามาผูกข้อต่อแขนมาผูกแขนรถเมื่อวานนี้เนาะเขาก็มาร่วมยินดีนำแล้วก็ให้พรให้โชคให้ลาภเขาก็สิหุ้มมันเป็นพิธีของไผมันนั่นแหละพี่น้อง มันก็เป็นพิธีของทางบ้านไผบ้านมันมันก็สิบ่คือกันเนาะอันนี้ฮะต้องเว้าให้ <laughs> ให้ฟังก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แต่สำหรับคนบ่เคยได้เขาก็ดีใจเป็นธรรมดาเนาะ อ่า ถ้าแบบเว้าพื้นให้เนาะพี่น้องถ้าสมมุติว่าเฮาผู้บ่มีเนาะ สิ ยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นอ่ะสิแล่นไปหาหมอเจ้าสิขี่บ่ตัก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 เพื่อจะสิฮอดโรงหมอแบบนี้หั้นนะเจ้าสิบ่ใจขาดจะบ่ผู้เจ็บเจ็บอยู่โอยโอยโอยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ แต่คือเขาผู้มีรถเฮาก็ หาเพิ่น ขอเพิ่งขอพาเนาะพี่น้องรถผู้เพิ่นมีรถใหญ่เพิ่นผู้ไว เฮาก็พอได้เพิ่งพาเพิ่น ก็บ่แม่นสิว่าไปเบียดเบียน อินได้รถซั่นซี้หือพี่น้องก็มีแต่ยินดีนำเนาะ ค่ะมื้อหนึ่งเฮา เว้าคือสะปอเว้าหั้นแหละ เฮาก็ต้องได้พึ่งพาเพิ่นก็แม่นเฮาก็เติมอยู่น้ำมูกน้ำมันเฮาก็บ่ได้ขอใช้ฟรีดอกแต่หมายถึงเฮาแบบต้องการความไวหั้นแหละพี่น้อง รถใหญ่มันก็สิไวกว่ารถน้อยแม่นบ่ล่ะคันคือเฮาสิแก่สิรถจักรเพิ่นอ้าวอ้ายเอ้ยน้องก็อยากไปนำพี่น้องก็อยากไปนำแหล้วเนาะอ้าวผู้นี้เพิ่นป่วยเดะซั้นน่ะว่าจั่งซั้นซะ <laughs> เฮาก็ต้องได้อาสิขี่รถอีแตนบัดนี้เพื่อสิฮอดเอ้าคือทางบ้านข้อยแฮ่งไกลแบบนี้เพื่อสิไปฮอดพู้โรงหมอพู้เซโนอ้าวสวรรค์โอ้ยไกลผู้ดีผู้เจ็บหาสิตายก่อน นี่แหละพี่น้องคือแบบเออเฮาก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ ที่เพิ่นได้เพิ่นดีก็ดีใจนำ ค่ะคืออ่า อันนี้คือชี้แจงเนาะพี่น้อง <laughs> อ่าแล้วก็คืออันตัวที่ เอฟ ซี เพิ่นว่าอันเรื่องรถอันเสียงดังนี่อันนี้ซาแมงปอบ่ฮู้อีหลีเด้อพี่น้องว่ารถน่ะมันดังแบบใดแบบใดเนาะอันนี้บ่จักอีหลีถ้าเรื่องแบบว่าเพิ่นยังสิไปแบบเช็ครถนี่เพิ่นก็ยังว่าเพิ่นก็ เจ้าของรถเพิ่นก็ยังว่าอยู่ว่าสิไปเช็คยังสิเข้าอ่ายังสิเอาเข้าอู่สิยังสิไปเช็คอยู่พี่น้องรถนี่เพราะว่าเขาเฮ็ดบ่ดีๆดอกแบบพวกขายเขาแม่นสิแปลงให้เฮาอืมบ่เด้พี่น้องเอ้ย บ่ก็คือเราต้องอันน่ะเบิ่งเอาเองเรา เขาว่ามักแล้วก็คือเขาก็ขายออกให้เราโลดเรื่องรถสภาพสิเป็นแบบใดนี่บ่ฮู้เนาะ สิว่าให้เขาเช็คให้เราเขาบ่เช็คแน่นอนพี่น้อง เพิ่นก็ยังสิเช็คอยู่เนาะ ความเราดีใจเจ้าของรถหาจนไปนอนเบิดคืนแล้วอะ <laughs> ฮู้บ่ตอนละท่องคาถาอันตอนที่ชาวเวียงปอถ่ายคลิปอันตอนละท่องคาถาอันชีผูกผูกอ่าแขนรถค่ะ ท่องคาถาบ่ถึกด่าตัวเองนำ <laughs> ข้อยก็หัว ด่าอันท่องคาถาอันสิผูกแขนรถหั่นท่องบ่ถึกแล้วมันยังน้อมันยังน้อแล้วก็ด่าตัวเองนำ ความละเส้นละตื่นเต้นเราบ่เคยได้อะพี่น้อง <laughs> แล้วก็อีหยังแหละ อัน อีหยังนะซะก็สิว่าอ๋อเรื่องราคาเนาะพี่น้องเรื่องราคานี่ก็ บอกว่าเรื่องแพงนี่สุดยอดพี่น้อง สุดยอดแน่นอนถ้าเป็นอ่านำเข้าจากประเทศไทยมาหาลาวนี่เรื่องแพงรถทุกคันบ่ว่าสิเป็นยี่ห้อหยังก็อย่าพี่น้อง แพงระดับล้านขึ้นไป รถนี่เนาะมือสอง ระดับล้านขึ้นไปมันก็อิงตามสภาพรถนั่นแหละเนาะพี่น้อง ว่าใส่หลายใส่น้อยสภาพมันแบบใดแบบใดเขาก็สินั่นแหละแต่ว่าถ้าปียี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่บ่ต้องเอ๊ะระดับแปดเก้าแสนหรือว่าล้านขึ้นไป ตามที่สาวแมงปอเห็นเขาโพสต์ขายเนาะพี่น้อง โพสต์ขายตามเพจนี่เขาโพสต์ขายคง แตะบ่ได้ดอกสาวแมงปอ <laughs> แค่ตีนมันยังบ่มีเลยยังบ่มีเงินเลยแหละแค่ตีนมันตีนหนึ่งก็ สี่หาพันเป็นหมื่นพุ่นนะ ใส่ใหญ่ก็เสียใหญ่เนาะพี่น้องใส่น้อยก็เสียน้อย <laughs> คือเพิ่นว่าแหละ เรื่องแพงนี่ ภาษีพี่น้อง หลายคนเพิ่นว่าถ้าอยู่ฝั่งไทยนี่บ่แพงขนาดนี้เนาะอันนี้แม่นพี่น้องยอมรับว่าแม่นแม่นความ FC ที่เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ บ่แพงถ้ามาฝั่งลาวเฮาแล้วคือแพงหนึ่งคือภาษีพี่น้องเรื่องภาษีนี่สาวแมงปอบ่ฮู้ว่า น้อยหรือหลายถ้า อ่า ผู้ที่เพิ่นเอารถมาเพิ่นจะฮู้เลยว่าภาษีนี่เท่าใดบางคนเพิ่นก็ว่าทบครึ่งพู้นแหละกับค่ารถพี่น้องมันแพงเสียภาษีค่ะ มาลาวเฮาแพงได้ยินเขาก็ว่าอยู่ว่ามันแพงเนาะ อันนี้เฮาก็บ่ได้ฮู้รายละเอียดหลายก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเรื่องรถนี่อ่าสาวแมงปอบ่จักอหลีบ่ฮู้ <laughs> บ่ฮู้เรื่องรถเรื่องที่ว่ามันเสียงดังนี่ อันนี้ก็บ่จักคือกันพี่น้อง มันเป็นรถมือสอง คันใช้งานใช้งานหลายนี่ก็เดือนนั้นเดือนนี้เดือนนั้นเดือนนี้หั้นแหละ มันบ่คือมือหนึ่งต้นห่างมือหนึ่งต้นห่างบ่ไหวติบัดนี้ราคามันแฮงแพงกว่าหั้นเนาะพี่น้อง อันนี้มันแค่มือสองแล้วยังส่ำนี้นะนี่หาเงินจักจักปีเดียวก็สิได้เนาะ ต้องแบบต้องเก็บต้องบ่ได้เฮ็ดอย่างอื่นเลยนะถ้าใจมักเลยคือต้องทุ่มแต่เออกูสิเอาตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ก็คือต้องทุ่มอย่างเดียวเนาะ ถ้าใจมักแล้วก็ต้องได้พี่น้องถ้าเราตั้งใจใส่เราต้องได้แน่นอนเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอีหยังเลย สาวปอก็ลืมเลยอีหยังเนาะ เรื่อง ผ่อนเนาะพี่น้อง รถผ่อนนี่ค่ะคืออยู่ฝั่งไทยนี่บ่มีเงินก็ผ่อนได้เนาะ ก็แม่นพี่น้องยอมรับว่าแม่นถ้าอยู่ฝั่งไทยได้ถ้าอยู่ฝั่งลาวหาสิผ่อนก็ต้องใช้เงินพี่น้อง <laughs> คือร้านไปผ่อนนี่เสียก่อนสองแสนเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็เดือนต่อไปก็เสียเดือนละเก้าพันปลายเก้าพันปลายเนาะ คือพี่น้อง FC เพิ่นว่าโอ้ยอยู่ฝั่งไทยนี่บ่แพงแบบผ่อนขี่ได้สบายรถออกต้นแต่ห่างเลยอันนี้แม่นเนาะพี่น้องสาวปอยอมรับว่าดีดีคัก ถ้าอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องเงินบ่หลายก็สามารถผ่อนได้นะ ราคามันก็บ่แพงบ่คือฝั่งลาวเฮามันแพง อ่าก็มีเพิ่นว่า เอ่อคือบ่ซื้ออยู่ไทยแล้วก็เอาข้ามมาลาวเนาะพี่น้อง มันก็พอๆกันพี่น้อง อีหลี มันก็พอๆกัน ถ้าเราเอาข้ามมาเราก็ต้องเสียภาษี เฮ็ดหนังสือรถนั่นนี่นู่นนั่นอีกก็ พอๆกันพี่น้องเอ้ย คันซั้นก็เขาบ่ซื้อดอกคันคนรวยคืออยู่แถวบ้าน เขาก็มีแต่ซื้อเขาข้ามมาหั้นแหละพี่น้อง เขาก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกชาที่เห็นได้พี่น้อง ตามพ่อค้าโพสต์ขายก็เพิ่นอึดคนเขาซื้อค่ะผู้เขามีเงินเนาะ เจ็ดแปดแสนเก้าแสน ล้าน ยิงตามรถเนาะ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง บ่มีเงินก็ผ่อนได้อยู่ฝั่งไทยอ่ะผ่อนได้เบิด มีแต่รถต้นห่างทั้งนั้นเนาะพี่น้องก็แต่สะอ่อน สะอ่อนพี่น้อง ขอแค่เรามีงานเฮ็ดเราก็สามารถผ่อนได้ตลอดเนาะแล้วแล้วแล้วแต่ อิงตามเราสิผ่อนจักปีจักปีแบบนี้หั้นนะ ก็คือหลานหาเพิ่นผ่อนอยู่ลาวหาห้าปีเพิ่นว่า ห้าปีก็ป๊อคือชาวบางปอนอ๋อ ตั้งห้าปีแล้ว <laughs> ก็คิดใจก็ตั้งห้าปี ถ้าบ่มีภาระอิหยังก็ก็ดี คือเพิ่นก็บ่ได้มีภาระหยังเนาะ คือทางหลานก็ให้หน้าตากาเขาก็บ่ได้เฮ็ดเด้ ลูกก็ยังบ่ได้ได้ ก็บ่บ่ได้มีภาระหยังก็มีแต่หาเงินเก็บโฮมๆอย่างเดียวเนาะกับแฟนเพิ่น คนบ่เคยได้ดีใจเป็นธรรมดาพี่น้องเอ้ยไผก็คือกันเนาะ คันเฮาได้รถมาแถวข้างบ้านเขาก็สิมาเบิ่งโอ้ ได้รถใหม่จั่งซั้นจั่งซี้แหละเนาะ คือเพิ่นอ่าคอมเมนต์ว่าอิหยังรี รีเมดบ่พี่น้องหรือรีเมค จังปอก็อ่านบ่เป็น <laughs> โอ้ยพี่น้องอัน มาคอมเมนต์นี่ เขาให้อิหยังล่ะรีรีเมคบ่หรือรีรีเมคโอ้ยอ่านบ่เป็นพี่น้องทางปอก็เก่งเป็นบางโตเด้อว่าเรื่องภาษาไทยนี่ก็ได้ บางโตก็คันมันซอกแซกหลายก็อ่านบ่ออกพี่น้อง ก็คือว่าเนาะบ่ได้เรียนพี่น้องอาศัยเป็นความจำเบิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็จำไปเองเนาะ ยี่ห้ออีซูซุนี่ถามว่างามบ่งามพี่น้องงาม อ่าสาวแมงปอก็เคยเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะก็ห้านก็อยู่ต่อหน้ากับอีซูซุก็ได้แต่แนมหั้นแหละพี่น้องแต่บ่ได้ขี่ <laughs> ก็ถามว่างามงามพี่น้องยอมรับว่างามเนาะ อันนี้ของร้านนี่ปี สองพันสิบสอง พี่น้องก็จะเป็นรุ่นเก่าก็แม่นเนาะแต่หลายคนว่ารุ่นเก่านี่คือแพงแฮงแท้ก็แม่นพี่น้อง ตกมาถึงฝั่งลาวให้อิหยังก็แพงแพงเบิด มันเป็นสินค้านำเข้าและแพงพี่น้อง สู้บ่ไหว ถ้าใจมักก็คือต้องเก็บแล้วก็ อดออมหลายๆปี บางคนก็สี่ห้าปีเป็นสิบปี ถ้าภาระหลายก็ บ่ได้เลย คือสาวปอนี่แล้วแหละยังบ่ได้หวังว่าสิได้ขี่นำหมู่ดอก ภาระแฮ่งหลาย ภาระหลายคันไปหาเงินก็บ่มีเงินเก็บพี่น้อง เดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นเนาะ เริ่มต้นก็ยังคันได้แม่นว่าได้ไปก็ยังสิเริ่มต้นก็คือสิเฮ็ดเรือนซะก่อน เฮ็ดเรือนเป็นของตัวเองเดะ อันนี้คือเรือนที่เฮ็ดให้พ่อให้แม่นี่ก็คือบ่เกี่ยวกันเนาะ อันนี้เรือนเฮ็ดให้พ่อให้แม่อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นเรือนตัวเองหาสิ สิเฮ็ดเอาใหม่พี่น้อง สร้างครอบครัวแล้วก็สิเฮ็ดเรือนเป็นของตัวเองใหม่เนาะ ก็คือเฮ็ดกับผัว <laughs> ก็มันก็แล้วแต่เนาะคันผัวเมียเป็นปุกเป็นใจกันก็ได้พี่น้องถ้าผัวเมียบ่ เป็นมุกเป็นใจกันก็บ่ได้บ่รอดคือว่าหั้นแหละ แล้วแต่เนาะพี่น้อง คู่ไผคู่มันบุญวาสนาเฮ็ดนำกันมาส่ำใดก็ส่ำนั้นพี่น้อง ถ้าอันนั้นก็รอด ถ้าอันนั้นก็บ่รอด <laughs> แล้วแต่บุญวาสนา สิมาชี้แจงก็มีส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง ก็ถามราคาแพงบ่แพง <laughs> มื้อนี้ถือว่าแพง ถ้ามื้ออ่ายี่สิบสองปียี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่อุ้ยแฮงบ่ได้เอ๊ะ แพงกว่านี้ แต่มันก็มีหลายยี่ห้อเรื่องรถเนาะ มันก็มีหลาย อันนี้ก็บ่ว่ากันก็อิงตามเนาะพี่น้อง ถ้าเรื่องเสียภาษีนี่เสียบ่เสียแน่นอนพี่น้อง เสียแน่นอนเรื่องภาษีแล้วก็ เรื่องแบบว่าถ้าซื้อรถใหม่ผูกคอต่อแขนนี่เขาผูกอยู่แล้วแล้วก็ อิงตามเนาะถ้าบางคนก็สิเอาไปเจิมเสริมดวงหรือว่าค้าขายอิหยังก็ ก็คือเพิ่นหาแบบว่าเพิ่นปลูกสวนหมักมี่หมักม่วงก็คือแบบฮอดฤดูเพิ่นก็คือสิเอาไปแก่ไปขายแหละเพิ่นก็เว้าอยู่พี่น้องมื้อน่ะอันแม่นแก่หมักมี่หมักม่วงไปขายเพิ่นว่า <laughs> ธุรกิจของเพิ่นเนาะ ก็มีแต่ซองเฒ่าแหละอยู่เรือนหาคันลูกไปกรุงเทพแล้วก็แล้วมีแต่สองคนผัวเมียอยู่เฝ้าสวนเนาะพี่น้อง ถ้าเรื่องไปเจิมไปอิหยังก็สูตรรดน้ำค่ะบ้านเฮาฮ้องก็สูตรรดน้ำก็ไปให้ ครูบาอาจารย์หรือว่าพระเพิ่นรดน้ำมนต์ อ่า สูตรเนาะพี่น้องเนาะเสริมความอ่าเฮงความรวยแหละเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพังให้จบเด้อพี่น้องอย่าเผาตีเผาฮีกันค่ะบ่ฮู้จักหยังก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะจากเวงปอก็บ่จัก <laughs> ถ้า ถ้าเรื่องรถบ่จัก อย่างอื่นก็บ่ฮู้คือกันหั้นแหละพี่น้องฮู้แต่บางเรื่องบางเรื่องก็บ่ฮู้เนาะโอเค <laughs> บ๊ายบายพี่น้อง